สบายๆเนาะ สนทนาธรรมตามกาลตามเวลา ก็ไม่แน่นะปีนี้อาจจะมี พระเณร มา อบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงก็ได้ ก็ไม่แน่ นั่นก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด มันอยู่ที่ว่าเราเกิดมาแล้วเรามาเอาอะไร อันนี้นะสำคัญ อะไรคือสิ่งที่ควรเอา อะไรคือสิ่งที่ควรวาง อันไหนเอาได้เอาอันไหนเอาไม่ได้อย่าไปเอา อันไหนเก็บได้เก็บอันไหนเก็บไม่ได้อย่าไปเก็บ ดังนั้น เราเกิดมาแล้ว พากันทำเอาขวนขวายเอา บุญญาบารมีวาสนา ทำไว้ทำไว้ มันได้ใช้ มันเป็นเสบียงบุญ ติดตัวพวกเราไป โดยเฉพาะทานบารมี มีมากมีน้อยขอแค่ให้ได้ทำไว้ เพราะอะไร เพราะว่า ท้องเรามันยังหิวอยู่ มันยังหิวอยู่มันก็เลยต้องมีทานบารมี ทำทานบารมีไว้ให้มันเต็ม อย่างน้อย ถ้าจิตเรามันยังไม่ถึงที่สุดของมัน ภพต่อไปของเรา ก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วย ทิพยอาหาร หากแม้นเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่เพียบพร้อมด้วย ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ไม่ได้ตกต่ำกันเลยทีเดียว นั่นเพราะว่า เหตุที่ได้ประกอบไว้ดีแล้วนั่นเอง ดังนั้นบุญบารมีเราจะสร้างข้อไหนก็สร้างไป แต่อย่าทิ้งทานบารมี อันนี้นะสำคัญ เห็นไหมล่ะน้องม้าน้องแมว เขามีทานบารมีติดตัวเขามาข้ามชาติ เกิดมาเขาก็อุดมสมบูรณ์ มีเสื้อผ้าใส่มีบ้านอยู่มีที่พักมีคนรับใช้คนดูแลเอาใจ นั่นแหละสัตว์ที่มีทานบารมีกับชาติมาเกิด คนที่ ไม่มีทานบารมี แต่มีศีลบารมี เกิดมาก็ร่างกายสมประกอบเป็นมนุษย์นี่แหละ เป็นมนุษย์นะ หูดีตาดีร่างกายดีแข็งแรงดีหมด เพราะอะไรมีศีลบารมีมาดี แต่เป็นมนุษย์ที่ ขาดทานบารมี ก็เกิดเป็นคน คนทุกข์คนยากคนเข็นใจ หาเช้ากินค่ำ บ้านก็ไม่มีที่อยู่ อาศัยสะพานลอยเป็นที่นอน กลายเป็นคนที่ลำบาก หาเช้ากินค่ำคุยเขี่ยขยะกินรอทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือลำบากว่างั้นเถอะ บางทีก็ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ในโชคชะตาวาสนา เพราะ ทำอะไรมันก็ไม่ขึ้น ไม่เจริญรุ่งเรือง หยิบจับอะไรก็ มันก็ไม่ได้เป็นเงินเป็นทอง แค่ลำพังจะกินมันก็ แย่อยู่แล้ว เพียงแต่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เท่านั้นเอง เหมือนกับได้หลายคนที่ เกิดมาแล้วได้รู้สึกอิจฉาสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเป็นต้นนั่นเอง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ให้เรารู้ว่ามันเกิดจาก ทานบารมีและก็ศีลบารมี ดังนั้นเกิดเป็นคนถ้าคนไหนที่ ทำ ศีลมาดีแล้ว ทำทานมาดีแล้ว พอเกิดมาพบชาตินี้หนึ่ง ก็จะเกิดในฐานะอันดี คือมีบิดามารดานี่ สร้างสมบัติไว้รอแล้ว แต่ถามว่าสมบัตินั้นจะตกเป็นของใคร ก็ต้องตกเป็นของลูก เห็นไหมว่าคนมีบุญมาเกิดนะ เกิดมาไม่ต้องสร้างไม่ต้องไปนับหนึ่ง เพราะอะไรเพราะมี บิดามารดาทำไว้รอ นั่นเป็นเพราะว่าบุญเก่าของเขาที่ทำไว้นั่นเอง ทีนี้คนที่มีศีลบารมี เกิดมาแล้วไม่ใช่มีแค่ความรู้สมบูรณ์นะ ก็เป็นคนหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้ชาย ก็รูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะ สะอาดสะอ้านงดงาม ดูดีแล้วก็เพียบพร้อมด้วยสติปัญญา ก็คือเป็นคนเก่งเป็นคนเก่ง อันนี้ผู้ชาย ก็คือแบบร่างกาย สมบูรณ์แบบ สติดีปัญญาดีรูปร่างดีผิวพรรณดี ทรัพย์สมบัติดี ที่มาด้วยเรื่องของเพศที่เป็นหญิงก็เหมือนกัน เกิดมาก็จะหน้าตาดีสะอาดสะอ้านผิวพรรณวรรณะสวย นะ ดูดี นี่แหละเขาเรียกว่าคนที่ ศีลมาดีทานมาดี สมาธิมาดีภาวนามาดี พอเกิดมาพบชาตินี้ ก็เลยสมบูรณ์แบบทุกอย่าง perfect นั่นเอง นี่แหละคือของเก่าที่เราทำมาดีแล้ว ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วในภพชาตินี้ เราจะมาสานต่อของเก่าของตัวเองได้อย่างไร เรามาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะมามัวแต่มาหลงเพลิดเพลิน ฉันหล่อฉันสวยฉันดูดีฉัน perfect ฉันมีกินมีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วฉันจะไม่ทำต่อ ถ้าคิดแบบนี้นะคิดผิด เพราะว่าอะไร เพราะมันยังไม่จบอยู่แค่นี้ ถ้าเกิดว่าเราเกิดมาแล้ว เราไม่ตาย อันนี้นะ ถ้าคิดว่าถ้าเราไม่ตายนะ เราไม่จำเป็นต้อง มาทำต่อมาสานต่อ มาพึ่มาปฏิบัติต่อ แต่เพียงเพราะว่าเราต้องตายไง นั่นแสดงว่า ไม่ว่าเราจะเก่งดีเลิศประเสริฐหรือมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด สุดท้าย ถ้าเราไม่ตายจากสมบัติสมบัติก็ตายจากเราก่อน อันนี้เนี่ยคือให้รู้ว่าสุดท้ายเราก็ พ่ายแพ้ต่อพญามัจจุราชนั่นคือความตายนั่นเอง ดังนั้นชีวิตหลังความตายจึงเป็นชีวิตที่ น่าพิจารณา ใช้คำว่าน่าพิจารณา เราจะมามัวเพลิดมัวเพลิน กับโลกใบนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะขึ้นเชื่อว่าความตาย มันติดตัวเราอยู่ ทุกย่างก้าวที่เราเดิน มันคือระเบิดเวลา และเราไม่รู้ว่า ระเบิดเวลานี้มันจะระเบิดเวลาไหน มันควบคุมไม่ได้ เห็นไหมล่ะบางคน ทั้งที่เป็นคนดี เป็นคนเก่งคนทุกอย่างเนี่ย วันดีคืนดีใครจะไปรู้นั่น เกิดประสบอุบัติเหตุเนี่ยรถมาชนตายอย่างเงี้ย ก่อนวัยอันควรทั้งที่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย เห็นไหม มันไม่มีอะไรมาการันตีทั้งที่ตัวเองแบบ ขับรถดีๆอยู่ในขอบในเขตตัวเองเนี่ย แล้วอยู่ดีมีเพื่อนเข้ามาชนเอาก็ตาย หรือบางคนนอนอยู่ดีๆ ตื่นเช้ามาก็เป็นโรคไหลตายอย่างเงี้ย จับ คำเนื้อตัวแล้วก็แข็ง ตายแล้ว ก็มี แล้วอยู่ดีบางคน ตาดีๆนี่เนี่ย พออายุ20 นิดๆก็กลายเป็นคนตาบอดสีก็มี หรือบางคนแบบ สติปัญญาดีๆเนี่ย พอผ่านไปสัก4 ปี 5 ปี สมองเลอะเลือนขึ้นมาจำอะไรก็ไม่ได้ กลายเป็นคนเสียสติเสียสตังไปก็มี ดังนั้นเห็นไหมว่า โลกมนุษย์นี้ กายสังขารนี้นี่เป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่แท้เป็นของไม่แน่ไม่นอน ท่านถึงสอนบอกว่า อย่าไปยึดอย่าไปแบกอะไรมาก ให้เราอยู่กับ ธรรมชาติ ธรรมชาติของความทุกข์ ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับอากาศ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีมันก็เกิดพายุ เข้ามา โดยไม่ได้นัดหมาย เกิดน้ำท่วมอุทกภัย ตกหน้าแล้งมา เกิดพายุ หน้าแล้งเป็นต้น ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะไหนก็แล้วแต่ มันอยู่กับ ความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา ท่านถึงสอนว่า อย่าได้ประมาท ทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ได้มีสติขอให้ได้มีปัญญา อยู่กับปัจจุบันให้มากพิจารณาให้มาก แล้วเราจะเป็นผู้ที่ปลอดภัย ปลอดภัยจาก สังสารวัฏ ปลอดภัยจาก สิ่งต่างๆ ที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ อย่างน้อยๆล่ะ คือเราปลอดภัยจาก ภัยที่มันเกิดมาจากทางใจของเรา ส่วนภัยที่เกิดทางกาย เราป้องกันไม่ได้ ป้องกันได้แค่ดูแลทำนุบำรุงเมื่อยามที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาที่ฝนตกหนาวร้อน ก็แค่หาเสื้อผ้าหาบ้านที่อยู่อาศัย อยู่ยารักษากินไป มันได้แค่นี้ มันไม่มีจะทำให้มันดีขึ้นนะ มีทำมันทุเลาแล้วก็แย่ลงและสุดท้ายก็ตายจากไป แต่ใจของเรานี่ ใจแท้ๆเนี่ย ที่เราเกิดมา เราสามารถที่จะ ควบคุมได้ฝึกได้บังคับได้ เรารู้ว่าอันไหนดี เราก็ทำ อันไหนไม่ดีเราก็อย่าไปทำ โดยเฉพาะความคิด ความคิดไหนที่มันไม่ดี ความคิดไหนนี่เป็นพลังงานลบ เราต้องรู้เท่าทัน เราก็จะไปตามความคิดนั้น เมื่อเราไม่ไปตามความคิดนั้น ความคิดนั้นมันก็ย่อมดับไปด้วยตัวมันเอง เหมือนเราไม่ไปกระตุ้นไม่ไปสานต่อ มันก็จะดับด้วยตัวมันเอง เหมือนกับทีวี เหมือนกับ Facebook เหมือนกับ YouTube นั่นแหละ ถ้าเราไม่ไปกด ไม่ไปจิ้มมัน มันก็ไม่สามารถที่จะรันขึ้นมาให้เราดู เป็นเรื่องเป็นราวได้ มันก็ดับอยู่อย่างนั้นแหละ และมันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา มันจะมีผลต่อเมื่อเราไปกดไปจิ้มดูขึ้นมา สัญญาก็เหมือนกันสัญญาใจ หรือว่าสังขารคือการปรุงแต่งทั้งหลาย หรือเวทนาความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย ที่มันซ่อนอยู่ในดวงจิตของเรา มันก็ไม่ต่างกับ memory ไม่ต่างจากความจำทั้งหลาย หรือเรียกว่าชิป ใจก็คือชิปเนี่ยมันเป็นเครื่องบันทึกทุกอย่างอยู่ในนั้นเนี่ย ทีนี้มันก็มีทั้งของดีและของไม่ดีมันปนกันอยู่ในนั้นเนี่ย นั่นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาความจำทั้งหลาย ดังนั้น ท่านถึงบอกว่า นักปฏิบัตินี่ ให้พิจารณา ให้ทำความเข้าใจ ที่ท่านบอกว่าสัญญาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยงนะอย่าไปยึดมัน อย่าไปยึดมัน เวทนาไม่เที่ยง อย่าไปยึดมัน วิญญาณก็ไม่เที่ยง ก็อย่าไปยึดมัน วิญญาณคืออะไรวิญญาณคือเครื่องรับรู้ ทางตา ทางหูจมูกลิ้นกายใจการรับรู้รับทราบเขาเรียกว่าวิญญาณ แต่ถามว่ามันเที่ยงไหมไม่เที่ยง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นอยู่อย่างนั้นมันมีอยู่อย่างนั้นและมันบังเกิดอยู่อย่างนั้นแล้วก็ดับอยู่อย่างนั้น ท่านเนี่ยว่าอย่าไปตามมัน ถ้าเราไม่ไปตามมัน ความทุกข์ที่มันเกิดจากใจของเรา หรือใจที่มันมี memory มีความจำอะไรที่มันไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราไม่ตามมันก็เหมือนกับ เราไม่ได้ไปกดดู YouTube กด Facebook กดลิงก์เข้าไป สิ่งทั้งหลายก็ย่อมมาทำอันตรายเราไม่ได้ เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่าง แต่ความดีในปัจจุบันต่างหาก สิ่งที่เราควรจะทำสิ่งที่เราควรที่จะ แสวงหา อันนี้ต่างหากสำคัญ กว่า เรื่องราวทั้งหลายคืออดีตที่ผ่านมา ท่านจึงบอกว่าอย่าไปจมปักอยู่กับอดีต อะไรที่มันผ่านไปแล้ว มันก็เหมือนกับอาหาร ที่เรารับประทานเข้าไป เมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว สุดท้ายอาหารนั้นมันก็เกิดประโยชน์ในร่างกายไปแล้ว และสุดท้ายมันก็ไปขับถ่ายเป็นของเสีย อยู่ในส้วมไปแล้ว แต่ถ้าเราเกิดลังเลสงสัย เราไปตามดู ว่าเรากินข้าวไปแล้วมันตกไปที่ไหน และสุดท้ายมันก็ ตกไปในส้วม แล้วก็วนไปเปิดฝาส้วม แต่เราก็ดม ก็ได้รับความทุกข์จากสิ่งที่เราดม แล้วก็ออกจากตรงนั้นไม่ได้ มันก็ไม่ต่างกับ สัญญาหรือว่าความจำหรือเราเห็น สิ่งที่เราคิดสิ่งเราพูดสิ่งเราทำทุกอย่างเมื่อคิดแล้วพูดแล้วทำแล้ว มันก็ กลายไปเป็นขยะ พูดง่ายคือมันตกไปในส้วมไปแล้ว แต่ถ้าเราแบบสงสัย เราเดินไปวนดู มันก็ไม่ต่างกับคนที่ กลับไปเปิดฝาส้วมขึ้นมาใหม่ แล้วก็จมปักดอมดมอยู่กับนั่น ทีนี้ร่างกายเราก็แย่เชื้อโรคสุขภาพทุกอย่างมันแย่ไปหมด ท่านถึงบอกว่าให้วาง แต่สิ่งที่ได้เอานี่ก็คือปัจจุบัน คืออาหารใหม่วัตถุดิบใหม่ๆ นั่นต่างหากที่มันสำคัญว่า วันนี้พรุ่งนี้ เราจะเตรียมวัตถุดิบอะไรเราจะเอาอะไรเสริมอะไรเติมอะไร ให้กับร่างกายของเราบำรุงอะไร นั่นต่างหากสำคัญกว่าที่เราจะไปตามดูตามรู้ อาหารเก่าที่กินเข้าไปเมื่อวาน นั่นเอง จิตของเราก็เหมือนกัน มันผ่านไปแล้ว ก็ผ่านไป สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่เป็นจริงก็สิ่งที่ถึงแล้วก็คือวันนี้เวลานี้ขณะนี้ สิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน กายสัมผัสเหยียบดินอยู่อันนี้น่ะจริง อันนี้ต่างหากว่าเราจะเอาอะไร อันนี้น่ะสำคัญอยู่ตรงนี้ ดังนั้นท่านถึงบอกว่า ให้ทำดี นี่ เริ่มจากต้นในการคิดดีพูดดีทำดีเหมือนกับวันนี้ที่เราท่านทั้งหลาย นะมารวมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็น นะเจริญพุทธมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้ทั้งวันทุกท่านก็ นะมีภาระบุญนะ ไป ทำกับข้าวทำภัตตาหาร ถวายพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ให้กับ คุณแม่ชีให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม และก็ยังได้ไปทำบุญหล่อเทียน เพื่อเป็นแสงสว่าง บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นดวงปัญญา บางท่านก็มีภารกิจ ทำความสะอาดปัดกวาดเสนาสนะ ล้างห้องน้ำห้องท่า หรือฝึกสมาธิ เป็นต้น อันนี้ต่างหากคือเรากำลังได้ เติมของดีๆให้กับใจของเรา ทีนี้ของไม่ดีในใจที่มันนอนเนื่องมา มันก็จะไม่มีโอกาสส่งผล เพราะว่าเราเติมของใหม่เข้าไปด้วยเป็นของดี อุปมาเหมือนน้ำเหมือนเกลือนั่นแหละ ถ้าวันนี้มันยังเป็นเกลือเป็นน้ำเค็มอยู่ ถ้าเราเอาเกลือมาเติมมันก็เค็ม แต่ทำไงเกลือมันจะหมดไป ก็แค่เราเติมน้ำใส่เกลือ ตกมาพรุ่งนี้ เราก็เติมน้ำอีก เราไม่ใส่เกลือ วันต่อไปก็เติมน้ำอีก เติมไปเรื่อยๆ เติมไปเติมมาเกลือมันก็เจือจาง เติมอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน สุดท้ายความเค็มก็ค่อยละลายหายไป สุดท้ายก็กลายเป็นน้ำใส น้ำสะอาด น้ำบริสุทธิ์ จิตที่มันเสีย จิตที่มันแย่ จิตที่มันวุ่นวาย จิตที่มันทุกอย่าง แล้ววันนี้เวลานี้เนี่ย เราก็มาเติมไง เติมจิตเข้าไปใหม่ เติมด้วยเสียงสวดมนต์ เติมด้วยคำภาวนา เติมด้วยการ ให้จิตเราอยู่กับ สิ่งที่มันดีๆ เหมือนที่ทุกท่านทำนั้นเนี่ย ทีนี้ความดำ ความเค็ม ความสกปรกทั้งหลาย ที่ทำให้ใจเรามันเกิดวิตก เกิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เหมือนเกลือมันจะค่อยเจือจางออกไป นี่แหละคือการคำว่าละ ละชั่วคือละของที่ไม่ดีที่มันอยู่ในใจของเรา นี่แหละคือเกิดวิธีการละ ละด้วยการเติมของดี ทำดี ก็คือทำปัจจุบันนี่แหละ ทำแต่สิ่งดีๆ ก็คือการหิวใจตัวเอง การทำ พาตัวเองเข้าไปสู่ สิ่งที่มันดีๆ สิ่งที่มันสะอาดตาสะอาดใจอ่ะ ก็คือทำของดีก็เหมือนกิจกรรมวันนี้ทั้งวันนั่นแหละ นี่แหละเขาว่าทำดี สุดท้ายคำว่าใจสะอาดหรือว่าใจผ่องใส มันก็เป็นเอง เหมือนเราเติมน้ำใส่เกลือน่ะ สุดท้าย ต่อให้เราไม่ทำมันก็เป็นเอง มันก็ใสเองสะอาดเองบริสุทธิ์เอง ดังนั้นเขาว่าทุกอนุวินาทีของจิต เช้ายันเย็นจนกระทั่งหลับตื่นนอนขึ้นมา ท่านเรียกว่า ให้เติมแต่ของดีๆให้ใจ ใจจะได้มีพลัง อย่าเติมอะไรที่ไม่ดีเช่นอารมณ์ร้ายๆอารมณ์ไม่ดี ความน้อยเนื้อต่ำใจความ คิดความวิตกกังวล บางสิ่งบางอย่างมันไม่เกิด แล้วก็คิดไปแล้ว หรือบางสิ่งบางอย่างแล้วก็คิดนำไปแล้ว คิดว่า อย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ สุดท้ายก็มาตีกันอยู่ในหัวเราวนอยู่ในเรา เพียงเพราะว่าเราคิดไปเอง อันที่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ว่าจิตข้างในเรามันกับ ปรุงไปเองเนี่ย ยกตัวอย่าง เหมือนเราไปเจอใครบางคนอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าใจข้างในเรารู้สึกไม่โอเคไม่อะไรเนี่ย ใจข้างในก็คิดปรุงไปแล้ว แต่ที่อีกคนหนึ่งยังไม่ได้พูดอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เรากลับไปคิดอกุศลนำไปแล้วเป็นต้น นั่นเนี่ยปัญหาอยู่ที่ใครอยู่ที่ใจของเรา นะ เราจะรู้ว่าสิ่งนั้น จะเป็นจริงหรือไม่ก็ต่อเมื่อคนนั้นได้พูดขึ้นมาแล้วได้ทำลงไปแล้ว นั่นต่างหาก มันจึงจะเป็นเรื่องจริง ดังนั้นท่านหนึ่งว่า กิเลสที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันแสบที่สุด มันหลอกให้คนทะเลาะกันตีกันทำร้ายกันว่าร้ายกันสารพัด นั่นแหละ ดังนั้นวิธีการแก้ ท่านไม่ได้ไปแก้ใครนะ ธรรมะเนี่ยยิ่งเราฝึกธรรมะยิ่งเราเรียนธรรมะยิ่งเรามาก สุดท้ายคือการกลับมาแก้ไขตัวเอง คือแก้ใจตัวเอง ไม่ได้ว่าเราไปแก้ไขคนนั้นอย่างนั้นไม่ใช่ เหมือนกับที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยแก้ไขใคร ท่านแค่เป็นคนที่โยนยาให้ คนไหนทุกข์เอานี่ไปกิน ทุกข์น้อยอันนี้ไปกินทุกข์มากอันนี้ไปกิน สุดท้ายคนไหนไอเอาไปกิน เขาก็ย่อมจะไปดับทุกข์ที่เกิดในใจของเขาได้ นั่นเอง นะดังนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา กับคณะสงฆ์ทุกรูปและก็ ญาติโยมทุกท่าน นะมีคณะคุณแม่ชี ทุกท่าน นะและก็ญาติโยมทุกท่านนะที่ได้มาร่วมใจกัน ทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรม นะและก็ช่วยเหลืองานพุทธศาสนา ของเรา อย่าง เต็มที่เต็มกำลังไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ในการทำบุญสุนทานในครั้งนี้ นะก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้ให้กับทุกท่านนะ ขอได้มีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง ท่านใดที่ป่วยก็ขอให้หาย ขอให้ได้เจอหมอดียาดี รักษาถูกโรค ท่านใดที่สุขภาพไม่ดี ก็ขอให้ดี ท่านใดที่ป่วยจิตป่วยใจ ก็ขอให้ใจมีพลัง มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นครูบาอาจารย์ คอยปกปักรักษา ใครที่กำลังใจ ตกกำลังใจหล่นหายไปไหน ก็ขอให้มีกำลังใจที่ เพิ่มพูนยกขึ้นยกขึ้น สุดท้าย ยกขึ้นจนกระทั่งถึงพระนิพพาน กันทุกคน ก็ขอนิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปได้ตั้งใจ อวยพร ให้พรญาติโยมพร้อมเพรียงกัน สัพพโรนขวินิมนตนสัมปสันตาปวัจจิโตสะภเวรมติกันโตเนพุตโตจตวะภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสะภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตระโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจะตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอิเมนาปุญญกัมเมนะโนปัจจยกุณตตรานาจาริโยปะกะ ปิตาจยตกะปิยมะมังสุริโยจันติมาราชากุณวันทานาราปิจาภมะมาราชาอินทาจาโรกปารา วัตตายโมมิตามาโนสาจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีหนโตปุญญานิปากตานิเมสุขังจติวิทัง ปาเปทาโวมาตังอิมินาปุญญากัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังโสระเปเจวตันโนปาทานาเชทานังเยสันตาเน ยาวานิพพานาโตมามังนาสันโตสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุโชติตัสสติปัญญาสันเลโคบริยัมหินามาราระปันโตโนกาสังกาตุน สุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมามังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังรพันโตมัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ